5 ท่าง่ายๆลดพุง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะมา ฝึกบริหารนะคะลดพุงกันอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 4 เนาะ เริ่มต้นจากท่าแรกก็นะคะ เอาแขนหรือมือมาประสานกันแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆนะคะ โยกสะโพกไปด้านหลังแบบนี้นะทำ1เซต10ครั้ง แล้วก็ใครมีเวลาทำ3เซต30 ครั้งจะดีมากๆค่ะ แต่วันนี้เพชรนะคะ มีเวลาน้อยมากเลยนะคะ เพียง 5 หรือ 10 นาทีนะ เพชรก็จะมาทำเป็น1เซตนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นถ้าว่างจากงานก็จะมาทำอีกนะท่าต่อไปนะคะ ยกลำตัวขึ้นมา เราก็จะนะท่ายืดนะคะ ลดพุงในท่างูนั่นเองนะ ก็จะ3เซตด้วยกันนะคะ1เซต10 ครั้งเนาะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นมาแบบนี้เราจะรู้สึกว่าตรงช่วงหน้าท้องของเราได้ถูกนะคะ ดึงนะคะ จะได้ตึงแล้วก็นะคะ แบนราบเนาะ หายใจเข้าและหายใจออก เราจะได้ยืดบริเวณสะบักลำตัวและเราก็จะได้ลดหน้าท้องด้วยนะคะ ท่านี้หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปเราจะ ทำในท่าแพลงเนาะ มือประสานกัน แล้วเราก็จะบิดเอวนี่ ท่านี้ก็จะทำให้เอวนะขอดนะคะ แล้วก็เล็กลงนะ เนี่ยใครเห็นเอวของเพชรนั้นๆนะพุงนะนี่ เรานี้เราจะมาเริ่ม บริหารลดพุงกันวันที่ 4 แล้วนะคะ ต่อไปเนาะ ท่าแพลงนะค้างไว้อย่างนี้ก็ 1 นาที แล้วก็พักนะคะ 30 วินาที ทำ3เซตด้วยกัน รับรองได้เหงื่อเลย แล้วเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกเป่าปากก็ได้ หายใจเข้า หายใจออกอดทน อดทน ค้างเอาไว้ ค้างเอาไว้นะ เหงื่อมาแล้ว ได้เหงื่อมาแล้วนะ อดทนนะคะ 1 นาทีเท่านั้น หายใจเข้า หายใจออกเกร็งหน้าท้องเอาไว้ หายใจเข้าและหายใจออกปุ๊บ พักสักครู่ ท่าต่อไป หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดนะคะ ลำตัวมือทั้งสองประสานกันวางไว้ท้ายทอย แล้วเราก็ค่อยๆยกเข่าขึ้นแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก เราจะดึงเข่าให้มาติดกับศอกของเรา เราจะรู้สึกว่าด้านข้างของเรานะคะ ได้สุกยืดตึงนะ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเป่าปากได้นะคะ อันนี้ก็ทำ30 ครั้งเนาะจะดีมากๆค่ะ อดทนอดทนสู้ๆนะคะ ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเพียง 4 นาทีเอง ทำทุกวันรับรองว่าเราจะนะคะลดพุงได้ดีมากๆนะคะ อันนี้วันที่ 4 เพชรก็รู้สึกว่า พุงของเพชรนะ ได้เล็กลงนิดหน่อยนะอย่างน้อยก็มีกำลังใจนะคะ ได้ บริหารกันทุกๆวันนะคะ ต่อไป แกว่งแขนยืดแขนหายใจเข้าหายใจออกเป่าปากแล้วก็บิดลำตัว มือวางแบบนี้เกร็งหน้าท้องเอาไว้ หายใจเข้าหายใจออก วันนี้เราก็ได้นะคะ บริหารลดพุงกันไปแล้ววันที่ 4ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะคะ เราก็จะหุ่นดีไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีและขอบคุณค่ะ